ชื่ออะไรเราอ่ะ ทองคำ ตัด ตัดขนมาใหม่ครับ ตัดผมมาใหม่อย่างหล่อครับดูก่อนดูก่อนเนี่ยดูกล้องก่อนเนี่ย ชื่อทองคำเองครับ ยืนสองขาหน้าลูก ทองคำเองครับ สวัสดีครับก่อน สวัสดีครับก่อน สวัสดีครับก่อนลูกขอมือหน่อย ขอหน่อยดิ โอ้ยวันนี้ก็ไม่เป็น เป็นไรหิวน้ำไหม หิวน้ำไหมลูก ลิ้นห้อยแล้ว <laughs> หิวน้ำเหรอ ไป กินน้ำเปล่า น้ำอยู่ไหนน้ำเราอะ เปิดประตูนะ โอ้น้ำอยู่นู่นครับไปกินน้ำก่อน เอาหนีไปแล้ว ทองคำหนีไปแล้วโอ้ย